สวัสดีค่ะแม่บ้านทำกินค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ ขนมปังกระเทียม สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนะคะ สามารถดูและก็นำไปทำกันได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำขนมปังค่ะ มาเรียงใส่ถาดไว้ แล้วก็นำไปตากแดดไว้สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงกำลังดีค่ะ เพื่อทำให้ขนมปังแข็งขึ้นนั่นเองค่ะ ระหว่างที่รอให้ขนมปังเซตตัวดีแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่ใช้สำหรับทำครีมกระเทียมกันค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ รวมกันไว้ในถาดผสมแล้วก็นำไปตีนะคะ ด้วยความเร็วต่ำ หลังจากที่เราเอาขนมปังไปตากแดดแล้วนะคะ เมื่อเซ็ตตัวดีแล้วก็ให้นำขนมปังค่ะ มา ตัดนะคะ จะตัดยังไงก็ได้ค่ะ ตามใจชอบนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นำครีมนะคะที่เราทำเสร็จแล้วมาทาให้ทั่วหน้าขนมปังเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เมื่อทาขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำขนมปังเข้าเตาอบนะคะ ใช้อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียสนะคะ อบประมาณ 10-15 นาที ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขนมปังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกันค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูกันนะคะว่ากรอบแค่ไหน กรอบมากค่ะทุกคน โอ้ยหัวแม่โป้งแม่ดำอ่ะทุกคน ยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไปแกะมังคุดกินมาค่ะ มันล้างไม่ออกค่ะทุกคน ใครมีวิธี ก็ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ